สวัสดีครับผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไอ ดี สามดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะครับ หกหมื่น นะครับ แพ้ สี่หมื่นห้าพัน Victory Rate ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Kill Death สองจุดสอง Mission สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ อัตราความแม่น สี่เปอร์เซ็นต์อัตราการอยู่รอด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ Headshot อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน นะครับเอ่อ อี พี อยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านสองแสนครับ เอส พี เหลือ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไอเทมนะครับนี่ครับจะมีเซตแพะนะครับ อ่าอย่างละ สามสิบหก วันเลยนะครับ แล้วก็ จะมี หนุมานเฟสนะครับ สามสิบเจ็ด วันครับ แล้วก็จะมีเซตเสือนะครับ อย่างละ สี่สิบหก วันเลยนะครับ ที่เปิดแล้ว นี่ครับ แล้วก็จะมีแว่นตาดาวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วันนะครับซองปืนพก เก้าสิบเจ็ด วันครับ นี่ครับของเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ไอเทมนะครับจะมี เป้านะครับ แปดสิบ วันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัน Headshot อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก วัน ป้องกันทีม หนึ่งร้อยแปด วันครับ Double Up เจ็ดสิบสาม วันครับ เพิ่มช่องปืนหมดวันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีชื่อ แปดสิบเก้า วัน วี ไอ พี Room ครับ แปด วันครับ แล้วก็เก็บอาวุธ ยี่สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็จะมีเซตเสืออีกนะครับ แบบ สามสิบ วันนะครับ สี่ แพ็คเลยนะครับ แล้วก็ เซตแพะนะครับ แบบสี่แบบ เจ็ด วันครับ สิบสี่ แพ็ค แล้วก็แบบ สามสิบ วันอีก ห้า แพ็คนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเติมอีกนานเลยนะครับ ปืนนะครับ นับแล้วนะครับ มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกนะครับนี่ครับ ปืนก็จะมีปืนประจำยศนี่มีครบนะครับ แล้วก็จะมี เอ เค เงินนะครับ ใช้ยอดเติม สี่พัน บาท หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ point แรกก็มีนะครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์ก็มีพอสมควรนะครับ นะครับปืนจากปืนตัวใหม่มีก็มีแล้วนะครับ ตัวนี้ เอ เค นะครับ ติดมีดนะครับ ปืนเปิดกล่องถาวรนะครับ มีสองกระบอกเลยนะครับ เนี่ยฟอร์เซน เอ็ม สองร้อย ก็มีนะครับ แล้วก็ เนี่ยปืนปืนหายากๆก็พอมีพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับอากุมาดักตุนอก็มีครับบวกหก เอ็ม สี่ ม้าก็มีครับถาวรนะครับ เนี่ยปืนจากการใช้ยอดเติม ห้าพัน บาทหรือ สองร้อย point แรกก็มีนะครับ ปืนจากกิจกรรม แปด ปีมีคาร์ เอ สาม นะครับ ครับอ่าแชมเปี้ยน เอ็ม สี่ ก็มีครับ เนี่ยตระกูลโรสมีครบเลยนะครับ เนี่ยโปก็มีครบนะครับ ครับมี Viper เอ็ม เก้า สี่ ห้า ซี ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นปืนจากใช้ยอดเติมใช้ยอดใช้ ดี อี นะครับ จากกิจกรรมตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับลูเกอร์ก็มีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันหานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถแอดเว็บลิงก์ของ Facebook มาสอบถามได้นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรกับ ไอ ดี Line ทิ้งมาให้ด้านใต้แล้วนะครับ สามารถแอดมาสอบถามได้นะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ